อ่ะดูครับรถไถ กับรถแทรกเตอร์ครับ ว้า 10 ล้อครับไอ้หลงฟูโซ่ครับ จัดครับนี่ทีมงานเสี่ยโสครับบุรีรัมย์ สายโหดครับ นี่มีทั้งแทรกเตอร์แล้วก็แทรกเตอร์ครับอีกคันนึงแทรกเตอร์เหมือนกันแต่เป็นรถไถครับ นี่ครับดูจังหวะการถอยดำ ไอ้หลงครับมิตซูบิชิฟูโซ่ครับไปรถนี่ใหม่ๆอยู่ งามครับคันนี้ ทีมงานไม่มีปัญหาครับ เสี่ยโสบุรีรัมย์ โอ้ครับจวดเลย อ๋อไม่คุยเยอะครับดูดำเลย โอ้เหมือนรอยกนิดๆครับ เรียบร้อย โอ้ดูครับนี่คันนี้สวยครับ ฮีโน่ ฮีโน่ครับ วิกเตอร์500มาสุดจัดครับมุมนี้ โอ้สุดโหดโคตรเถื่อน นี่ของจริงครับ ดูครับ ถอยดำคู่กันเลย สุดจัดสุดจัด บางจ้อย โอ้ยครับแห้งครับ คึกเลย โอ้ย ย่อลุกเลยครับไม่ยกล้อไม่ใช่ย่อลุก เมื่อกี้ไหมครับยกล้อเลยครับฮีโน่เมื่อกี้นะ สุดจัดเลยครับเมื่อกี้ ล้อลอยเลยอ่ะ คันนี้งามครับ เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนครับ โอ้หล่อร้อยน้อยๆ <laughs> เรียบร้อย นะคันนี้มาอีกแล้วครับ ตัวนี้โกเบ รุ่น10ครับ โกเบ HK 200 Mark 10เอาใจสายโหดครับรถบรรทุก10ล้อ คันใหญ่เลยโอ้โกเบสวยครับสีฟ้าครับคันนี้ครับ โกยช่วยเลย ฟูโซ่โอ้ฟูโซ่เยอะเหมือนกันนะ แบ็คโฮ แบ็คโฮ วอนโวครับ โอ้เล่นท่ายากครับลงไปได้ไหม สายโหดสายโหด ตัวใหญ่ โอ้โหครับยังครับสีดำเลยวะ วันนี้เขามีแบบลงแหจับปลาด้วยครับ นี่ ดูนะ อ่ะดันแล้ว โอ้ลายเสือครับสวยๆครับ เห็นลายเสือสวยๆ โอ้จัดไป ยกล้อนิดๆ โอ้ยกล้อเลยครับผม มาโหดอีหลี โอ้หล่อลอยนิดๆเนี่ย